ประวัติความเป็นมาของบ้านหัวนา ตำบลบ้านแท่น อำเภอบ้านแท่น จังหวัดชัยภูมิ สมัยก่อนได้มีบุคคล สิบสอง คณะ หนึ่ง หนึ่งในนั้นมีชื่อว่าพ่อแสนเมือง ไม่ปรากฏนามสกุล มาจากบ้านเปือย อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น ได้เดินทางมาโดยใช้เกวียนเป็นพาหนะ ได้มาดูที่หรือหาทำเลที่ตั้งที่เหมาะสม และเห็นว่าบ้านหัวนาเหมาะสำหรับทำการเกษตรและมีแหล่งน้ำที่อุดมสมบูรณ์ ต่อมาได้มีชาวบ้านแท่นประมาณ ห้าถึงหก ครอบครัวได้มาอยู่ที่บ้านหัวนา และต่อมาได้มีคนบ้านแท่นได้มาทำการปลูกบ้านแปลงเมือง และได้ตั้งหลักปักฐานอยู่ที่บ้านหัวนา และได้ตั้งชื่อว่าบ้านหัวนา และนี่เป็นเพียงประวัติคร่าวๆ งั้นเราไปฟังประวัติความเป็นมากันเลยค่ะ
สมัยแต่ก่อนนั้นลูกหลานเว้าก็สิ เว้าให้ลูกหลานฟังก็อาจสิบ่ได้ซึ้งถึงตรงนั้นขนาดใด เพราะว่าสมัยก่อนเพิ่นย้ายหา หาที่ปลูกสร้างหาที่หาชัยภูมิที่เหมาะสม ที่ปางแปลง อ่า ปลูกบ้านแปลงเมือง หาที่ทำอยู่ทำกินสมัยแต่ก่อนน่ะ จั่งมีการย้ายบ้านกัน บ่ บ่แม่นเรื่องผิดปกติ แต่ว่ามันเป็นปกติ ย้ายบ้านหาพื้นที่หาทำเล ทำอยู่ทำกิน สมัยก่อน ปรากฏว่ามีบุคคลคณะหนึ่ง สิบสองครอบครัว เดินทางมานำกัน หนึ่งในนั้นจำได้ว่าชื่อว่าพ่อแสนเมือง หนึ่งในสิบสองครอบครัวนั้น มีพ่อแสนเมืองเป็นหัวหน้าคณะ ก็บ่ได้มาจากไกลนะ มาเขตจังหวัดขอนแก่นนี่เด้ แต่ก่อนมันไกลกันเด้ ใช้เกวียนเป็นพาหนะ สมัยก่อน ใช้เกวียนเป็นพาหนะ มาโดยคาราวานเกวียน ข้ามน้ำเซินมานี่ พอมาเห็นบ้านหัวนานี่ มาเห็นชัยภูมิที่เหมาะสม สำหรับกับบุกร่างทางพงเพื่อทำการเกษตรสมัยก่อน เหมาะทำการเกษตร เพราะว่ามองเห็นหลายๆทิศหลายๆทาง เอ่อ มองไปทางทิศใต้นี่ก็เห็นเป็นที่ราบไปจดบ้านแทน เอ่อ จนจดเป็นรถบ้านมอน มองไปทางด้านทิศตะวันตกนี่ก็เป็น เป็นเนิน เอ่อ สูงไปสู่ โคก สมัยก่อนมันเป็นเทือกมาจากภูตะเภา เป็นเทือกดงเทือกป่ามา ในบริเวณบ้านนี้มีแต่ตอไม้จิกไม้หังซะก่อน ก็เลยเห็นว่าบ้านหัวนานี่เป็นที่เหมาะสมสำหรับ การทำการเกษตร เป็นไร่เป็นนาเพื่อทำการเกษตร ดังนั้นพ่อแสนเมืองก็ได้ตั้งหลักปักฐานตรงนี้
ค่ะ
เอ่อ <coughs> ตามประวัติ ของบ้านหัวนา ตามประวัติที่ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเล่ามา บ้านหัวนานี่มันมีพ่อพ่อแสนเมือง ไม่ปรากฏนามสกุล เป็นคนมาจากบ้านเปือยอำเภอหนองเรือ ได้มา หาเบิ่งที ว่า โซนใดที่มีน้ำอุดมสมบูรณ์ เลยมาเห็นบ้านหัวนา มันหนุนป่าบ้านหัวนานี่แหละก็เลยได้มา ตั้งหลักปักฐานอยู่เนี่ยนี่ตามความเป็นมาตามประวัติที่เล่าไว้ แล้วก็ได้ มี คนบันแทน คนบันแทนต้นตำรับก็คือมีนามสกุลประจำนวนป้อมสุวรรณ เพิ่นมีนาอยู่โซนทั้งเลาะลำน้ำเชิญ เพิ่นก็เลยมาเฮ็ดนาอยู่พี่ มาเฮ็ดนาอยู่พี่บัดนี้ก็ แต่ก่อนๆนี่น้ำหลาก เวลาหน้าน้ำน้ำมันหลากหลายเพิ่นก็เลยไปเอาควายไปบ้านบ่ได้เพิ่นก็เลย มาเฮ็ดคอกงัวคอกควายฝากพ่อแสนเมืองไว้ในโนนบ้านหัวนานี่ล่ะ ต่อมาก็เพิ่นก็ได้มาอยู่มาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาได้ได้มาปลูกบ้านปลูกเรือนปลูกถนามาอยู่เป็นกลุ่ม ตอนแรกๆนะ ต่อมาก็บ้านแทน ก็ออกมาหลายก็ได้มาก่อร่างสร้างตัวอยู่นี่ก็ได้ได้มาตั้งบ้านอยู่นี่นี่คือคือตามประวัติบ้านหัวนาเด้นะ
ของ ท้องถิ่น เพราะว่าถิ่นนี้มันเป็น อ่าอยู่ปลายนา ก็เลยเรียกว่าบ้านหัวนา ผู้มาตั้งบ้านหัวนาครั้งแรกก็คือพ่อแสนเมือง ในปีสองพันสี่ร้อยสอง ครอบครัวที่มาอยู่บ้านหัวนาครั้งแรกก็เพียง ห้าหกครอบครัว ใหญ่มาอยู่เพราะว่า เป็นหม่องที่ เหมาะสม ทั้งด้านทิศ ใต้ ก็จุดกับ อำเภอบ้านแท่น มีแหล่งน้ำที่อุดมสมบูรณ์ด้านทิศเหนือก็ติดกับลำเชิญ ซึ่งเป็นแม่น้ำที่สำคัญของอำเภอบ้านแท่น ด้านทิศตะวันออกก็ติดกับ หนองสำนัก ซึ่งเป็นแหล่งน้ำที่ใช้อุปโภคบริโภค เมื่อ ฤดูน้ำหลากบ้านหัวนามักจะมีน้ำไหล ท่วม พืชผลทางการการเกษตรแล้วก็บ่มีทางออก เป็น เพียงด้านทิศตะวันตกของหมู่บ้านเท่านั้นที่จะเป็นทางออกหนีน้ำได้ ฉะนั้น คำว่าบ้านหัวนาก็มาจาก หัวไฮ่ปลายนาเพราะว่า แรกๆเนี่ยบ้านหัวนา ที่มาตั้ง ถิ่นฐานอยู่นี่ก็คือคนคนคนบ้านแท่น มาจากบ้านแท่นเพราะว่า มีที่นาหรือที่ทำกินอยู่ ด้านทิศเหนือของหมู่บ้านบ้านแท่น แล้วก็การคมนาคมก็ลำบาก เพราะว่า สิไปสิกลับก็ลำบาก ในช่วงหรือ ช่วงที่ ฤดูน้ำหลากหรือฤดูฝนเขาก็จะได้เฮ็ดนา ชาวนาจึงมา นอนอยู่ที่ปลายนา เมื่อนอนแล้วก็ มีการ เกิด แนวความคิดว่าอยากตั้งหมู่บ้านก็เลยตั้ง สันนิษฐานว่าตั้งเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสอง ประมาณร้อยกว่าปีมาแล้วอันนี้คือประวัติบ้านหัวนา ครับ